ในคนหนึ่งคนนะครับ มีสิ่งที่ผู้อื่นต้องการอยู่เสมอ ในตัวเรานะครับ มีสิ่งที่ผู้อื่นต้องการอยู่เสมอ มองลึกๆนะครับ อย่ามองตื้นว่าแค่ชายแค่หญิงเท่านั้นนะ เอาความจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ ปัจจัยสี่หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการเนี่ย มันอยู่กับผู้อื่นเสมอ วิธีการที่เราจะได้มาในสิ่งที่เราต้องการจากผู้อื่นมี3วิธีหลักๆ 1. กระทำแบบผิดกฎหมาย เช่น ฉกชิงวิ่งราว ฆ่าข่มขืนหลอกลวงปล้นจี้ ลักขโมยนะครับค้ายาเสพติดเป็นต้นทำผิดกฎหมายการพนันเหล่านี้ มีคนทำนะครับ มันผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีคนทำอยู่ ตัวแทนประกันชีวิตทำไม่ได้นะ อย่าไปหลอกลวงเขานะครับ อย่าไปทำแค่ให้ได้มานะ ถ้าหากว่าไม่เป็นตามที่ข้อตกลงไว้ความเสียหายจะเกิดขึ้นนะครับ 2. การอ้อนวอนการขอ ผมตกรถ ผมหิวข้าวไม่มีงานทำตัวแทนประกันชีวิตก็คือผมจะโดนตัดสัญญาช่วยผมหน่อยเป็นต้น อันนี้ก็ไม่ควรทำไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ ไม่ยั่งยืนนะครับ 3. การแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนมันมีมาตั้งแต่โบราณนะครับ มันมีมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ สมัยก่อนก็มีข้าวไปแลกเกลือนะครับ มีเกลือมาแลกข้าวนะครับ ตัดฟืนมาแลกของในเมืองเป็นต้น ปัจจุบันเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกันข้ามโลกแล้วนะครับ โดยใช้เงินเป็นตัวกลาง ประกันชีวิตก็เช่นกัน เป็นสินค้าที่คนอื่นต้องการอยู่แล้วคำว่าต้องการเนี่ยไม่ได้บอกว่าต้องการซื้อนะครับ แต่ต้องการใช้ วันนี้คนน่ะถ้าเราไปขายประกันชีวิตตรงๆ คนไม่อยากซื้อ เพราะเขาไม่เข้าใจ แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วย คนอยากใช้สิทธิ์ในเรื่องของประกันชีวิตหากเป็นไปได้ สุขภาพ ประกันสุขภาพต้องซื้อก่อนป่วยอย่างน้อย30วัน เอาแบบไม่มีปัญหาต้องซื้อมาแล้วอย่างน้อยสัก2ปี มันควรซื้อแต่วันก่อนนู้นนะครับ ประกันชีวิตก็เช่นกัน ควรซื้อตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่วันนี้นะครับ ควรซื้อตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่วันนี้ ประกันสุขภาพมีระยะเวลารอคอย ประกันชีวิตหากสุขภาพไม่ดี ประกันสุขภาพไม่ดีก็ซื้อไม่ได้ วันนี้สินค้าประกันชีวิตคนน่ะเขาไม่อยากซื้อแต่เขามีความจำเป็นต้องใช้ แต่มันมีคนซื้อนะ มันมีคนซื้อ และคนที่ซื้อเขาซื้อบนความเข้าใจ หากตัวแทนประกันชีวิตสามารถทำให้คนเข้าใจได้ ประกันชีวิตก็ขายได้ วันนี้การขายประกันชีวิตมันเป็นการขายประโยชน์ ไม่ใช่ขายแบบประกัน มันเป็นการขายประโยชน์ของประกัน ไปบอกประโยชน์ของเขาคนทำงานได้มีรายได้ อุปสรรคในการทำงานอุบัติเหตุเจ็บป่วยพิการแก่ตาย ผมก็พูดอยู่แค่นี้ประกันมันก็ขายได้ หากมันเกิดขึ้นไม่มีประกันอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ก็ทำงานไม่ได้รายได้หายรายจ่ายอยู่ครอบครัวตัวเขาเดือดร้อน ประกันชีวิตคือเครื่องมือทางด้านการเงิน ประกันชีวิตคือเครื่องมือช่วยลมหายใจทางด้านการเงินนะครับ ดังนั้นหากไม่ได้ทำประกันชีวิตเอาไว้ หากมันเกิดขึ้นลำบากแน่ แต่หากมีประกันชีวิตประกันสุขภาพมันแบ่งเบาครับ ประกันไม่ให้มันเกิดมันห้ามไม่ได้ มันประกันไม่ได้ สิ่งที่ประกันทำได้คือช่วยชดเชยในสิ่งที่มันเสียหายไป ดังนั้นสินค้าที่ตัวแทนประกันชีวิตมี คนอื่นต้องการ เขาจ่ายเงินน้อยๆ แต่ได้รับความคุ้มครองเยอะๆ แต่ประกันมันต้องซื้อในขณะสุขภาพดี ประกันมันต้องซื้อในขณะที่เหตุยังไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวแทนประกันชีวิต สินค้าที่มนุษย์ต้องการ มีความจำเป็นต้องใช้จำเป็นมากที่ต้องครอบครอง มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้ผู้หวังเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ